สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นดวงของคุณนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 นี้สำหรับชาวลัคนาธนูนะคะมาลองฟังกันได้เลยนะคะเดี๋ยวการพยากรณ์นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมีการพยากรณ์แบ่งเป็นช่วงครึ่งแรกของเดือนนะคะแล้วก็ครึ่งหลังของเดือนนะคะนอกจากนี้ก็อาจจะมีการทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของดาวตรีเทพนะคะที่กำลังจะมีการย้ายนะคะครบทั้ง3ดวงเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 นี้ด้วยเช่นกันนะคะใครอยากฟังเต็มๆนะคะลองไปฟังอีกอัลบั้มหนึ่งนะคะอาจารย์จะมีทำแยกไว้ให้นะคะสำหรับชาวลัคนาธนูโดยเฉพาะเลยนะคะว่าดวงของคุณนะคะช่วง1ปี2ปี3ปีหลังจากนี้นะที่ดาวตรีเทพทั้ง3ดวงเนี่ยย้ายแล้วนะคะจะทำให้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปนี้เดี๋ยวจะมีการแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะรอกดลิงก์ฟังก็ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับดวงของคุณนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 นี้นะคะเริ่มกันที่ดาวทีละดวงก่อนเลยนะคะดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์เดิมทีเป็นดาวเรือนภพสุภะนะคะสุภะไปปุตตะแบบนี้นะคะแล้วก็ไปมรณะในทอดที่3นะคะอาจารย์มองว่าคุณน่าจะมีเรื่องของการสร้างโปรเจกต์ใหม่หรือทำอะไรบางอย่างนะคะซึ่งมีการเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นแดนไกลนะคะบางคนอาจจะมีการโยกย้ายไปเรียนต่อนะคะหรือว่ามีการโยกย้ายในเรื่องของการไปหา หลักฐานหาที่อยู่ใหม่นะคะอาจจะเป็นต่างประเทศนะคะหรืออาจจะเป็นแบบต่างจังหวัดไกลๆเลยก็ได้นะคะหรือว่าคุณอาจจะไปเพราะเรื่องของงานหรือว่าเรื่องของตำแหน่งหน้าที่อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงถ้าใครที่มีเรื่องของการเดินทางเข้ามาในระยะนี้เนี่ยคุณระวังสุขภาพเอาไว้หน่อยนะคะจะป่วยๆได้ง่ายนะคะแล้วก็บางคนนะคะช่วงนี้คุณอาจจะมีการสัมผัสนะคะหรือมีเซนส์พิเศษอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะเช่นคุณอาจจะสมมุติว่าคุณอาจจะไปไหว้พระไปขอพรนะคะหรืออาจจะไปไหว้ดาวย้ายที่ไหนใดๆก็ตามทีเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนคล้ายๆแบบขนลุกขนชันนะหรือว่าจะรู้สึกได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะมีความเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะเรียกว่าเหมือนกับเขาท่านตามมาคุ้มครองเราหรือว่าท่านตามมาอวยพรอวยชัยให้เราได้นะคะบางคนนะคะดาวเกตนะคะมีการตรีโกณกับลัคนาแบบนี้นะคะไปเกือบตลอดทั้งเดือนเลยเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเดือนที่ชาวลัคนาธนูนะคะมีความเรียกว่ามีความเซนส์แรงนะคะมีความ เหมือนรู้อะไรล่วงหน้าได้นะคะคุณลองก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญอะไรใดๆคุณลองฟังสัญชาตญาณภายในตัวเองดูนะคะเช่นเรื่องง่ายๆเลยนะสมมติว่าวันนี้เราจะขับรถเราจะกลับบ้านนะคะออกมาจากตึกเรียบร้อยแล้ว สมมติว่าอยู่ๆวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากกลับทางเก่าวันนี้ไม่อยากขึ้นทางด่วนละวันนี้อยากจะลองไปทางธรรมดาดูนะมันน่าจะมีอะไรดีๆหรือมีอะไรแบบน่าสนใจอะไรเงี้ยคุณลองตามสัญชาตญาณตัวเองอันนั้นไปนะคะอาจจะพาคุณไปเจออะไรดีๆหรือว่าไปเจอเรื่องที่แบบเฮ้ยคุณรู้สึกว่ามันเฮงมันปังได้นะคะลองไปตามดูนะคะอันนี้สำหรับดาวอาทิตย์และดาวเกตนะคะ ต่อมานะคะดวงที่2นะคะคือเรื่องของดาวพุธนะคะดาวพุธเดิมนะคะเป็นเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนกัมมะของคุณนะคะวันที่7เป็นต้นไปนะคะดาวพุธนะคะจะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะคะในภพปุตตะนะคะเรื่องการงานก่อนเลยนะคะการงานคุณจะมีโอกาสเรื่องของการได้งานใหม่ขึ้นมานะคะแต่ว่างานอันนี้อาจจะทำให้คุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเช่น เดินทางมากขึ้นนะคะหรือว่าบางคนอาจจะต้องมีการย้ายรกรากนะคะจากที่บ้านที่เดิมที่เราเคยพักอาศัยเนี่ยมีการย้ายไปอยู่ เหมือนย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดหรือย้ายไปอยู่ต่างประเทศแบบชั่วคราวนะคะบางคนอาจจะไปเป็นเดือนหรือว่าบางคนอาจจะไปเป็นปีๆเลยแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ นอกจากนี้นะคะเรื่องการงานไปแล้วใช่ไหมนอกจากนี้นะคะเรื่องของความรักนะคะ เรื่องของความรักนะคะความรักเข้าสู่ราศีเมษนะคะภพปุตตะนะคะปัตตนิปุตตะนะคะพอดีอาจารย์ไม่ได้แบบย้ายดาวไว้ให้นะคะแต่ว่าเขาจะเข้าที่ราศีเมษหลังวันที่7นะคะนะก็ปัตตนิปุตตะใครมีลูกหลานอยู่แล้วนะคะช่วงนี้แฟนเราติดลูกมากเป็นพิเศษนะคะหรือว่าบางทีก็ติดสัตว์เลี้ยงเนาะถ้าคุณเลี้ยงอะไรไว้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวจังหวัดที่3เป็นมรณะนะคะสุขภาพลูกหรือสุขภาพสัตว์เลี้ยงของคุณช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีนักนะคะบางคนอาจจะแบบลูกโตหน่อยอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเนาะแฟนคุณก็อาจจะเป็นห่วงลูกมากๆนะคะหรือว่าเป็นค่อนข้างเป็นห่วงสัตว์เลี้ยงมากๆนะคะอาจจะเหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้เราสักเท่าไหร่นะคะเหมือนแบบติดคนอื่นติดลูกติดบริวารอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็แต่ว่าบางคนนิดนึงก็แล้วกันนะคะปัตตนิเป็นปุตตะบางคนอาจจะไปติดแบบกิ๊กกิ๊กกักกักหรือเปล่านะคะคุณก็ตามเช็คเอาดูดีๆนิดนึงด้วยนะคะ ดาวพุธประมาณนี้นะคะทีนี้ดาวต่อไปนะคะในครึ่งเดือนแรกนี้นะคะดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ยังคงสถิตอยู่ที่ราศีมีนภพพันธุนะคะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพลาภะนะคะแล้วก็ภพอริของคุณด้วยนะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่าชาวลัคนาธนูคุณน่าจะมีโชคลาภเข้ามานะคะแล้วโชคลาภมาจากไหนมองว่าน่าจะมาจากบ้านจากครอบครัวนะคะคุณอาจจะตามเล่นแบบพวกเลขที่บ้านทะเบียนรถแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าบางคนนะคะคุณอาจจะไม่ต้องไปเสี่ยงไม่ต้องไปมีโชคไม่ต้องไปแบบว่าซื้อเลขอะไรนะแต่ว่าโชคของคุณเนี่ยจะวิ่งเข้ามาในบ้านนะคะเหมือนอยู่บ้านแล้วก็อยู่ดีๆมีคนเอาของขวัญมาให้มีคนเอาเงินทองมาให้นะคะบางคนก็แบบโชคดีเนาะช่วงนี้อาจจะมีการมีเกณฑ์แบบซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่แบบนี้นะคะโอกาสวิ่งเข้ามาถึงตัวคุณเลยนะคะ โอเคสำหรับครึ่งเดือนแรกนะคะก็น่าจะประมาณนี้นะคะอีกนิดนึงแล้วกันดาวอังคารนะคะดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะของคุณแล้วก็ภพวินาศของคุณนะคะอย่างที่บอกไปนะคะระวังเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารของเรานะอาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายเจ็บออดๆแอดๆนะคะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงหรือว่าบางคนนะคะไม่ได้ป่วยหรอกแต่ว่าน้องช่วงนี้รู้สึกขี้เกียจมากกว่าปกตินะคะเขาจะไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจไม่ค่อยอยากทำอะไรมากนักนะคะเดี๋ยวสักประมาณเดือนหน้าเนาะประมาณพ้นต้นเดือนมิถุนายนไปก่อนนะคะดาวอังคารจะเริ่มย้ายราศีเข้าสู่ราศีธนูขออภัยค่ะเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะถึงตอนนั้นแล้วก็น่าจะกลับมา1แข็งแรงขึ้น2รู้สึกว่าลูกหลานเราขยันมากขึ้นในช่วงนั้นนั่นเองนะคะ โอเค ครึ่งเดือนแรกก็ประมาณนี้นะคะอีกนิดนึงนะคะ ครึ่งเดือนแรกนะคะณตอนนี้นะคะดาวราหูนะคะเขาย้ายแล้วนะคะนะตามปฏิทินสุริยญาตนะคะเขาจะย้ายเข้ามาสู่ราศีกุมแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะชาวลัคนาธนูเนี่ยนะคะเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนใหม่นะคะ หรือว่ามีเรื่องของสังคมใหม่ๆนะเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าต้องเตือนนิดนึงนะว่าในช่วง 2 ปีนี้นะคะ ก็คือ 68 ถึงสิ้นปี 69 เนี่ยนะคะ คุณระวังคนรอบข้างนะคะ อาจจะมาเหมือนแบบมีเรื่องปิดบังเรา หรือว่ามีอะไรแบบหลอกลวงเราได้นะคะ ตัวดีเลยคนใกล้ชิดเราเนี่ยแหละนะคะ เดินทางบ่อยนะคะ อยู่ไม่ค่อยเป็นสุข บางคนก็จะเที่ยวบ่อย หรือว่าบางทีก็จะติดโซเชียลมากขึ้นนะคะ โอเค ครึ่งเดือนแรกประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ครึ่งเดือนหลังเลยนะคะ พอครึ่งเดือนหลังแล้วนะคะ ดาวพฤหัสดาวใหญ่ก็จะย้ายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดาวเสาร์นะคะเขาก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนเต็มตัวนะคะสำหรับปฏิทินสุริยญาตแต่สำหรับปฏิทินดาราศาสตร์เนี่ยของอาจารย์ย้ายไปตั้งแต่ปลายเดือนมีนาแล้วนะ เรียกว่าบางคนก็อาจจะ รู้สึกนะในเรื่องของการที่มีชีวิตที่แบบค่อนข้างเปลี่ยนไปนะคะ ชัดเจนแล้วล่ะตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนมีนานะคะ แต่กว่าจะย้ายจริงอะไรจริงนะคะ ก็คงจะแบบย้ายแบบจนสิ้นสุดเนี่ยก็คือพฤษภาคมเนี้ยเป็นต้นไปนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันนะคะ ครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ดาวอาทิตย์นะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะภพอริของคุณนะคะ สุภะเป็นอรินะช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ประมาณ 15 เป็นต้นไป ให้คุณระวังว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายนะคะ บางทีเขาก็สร้างปัญหาให้เรา หรือว่าบางทีเอาปัญหาอะไรก็ไม่รู้นะคะ เอามาให้เราแก้ไขนะคะ บางคนที่มีวางแผนในเรื่องของการเดินทางไกลนะคะ จะไปต่างประเทศนะคะ หรือจะไปต่างจังหวัดไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องวางแผนดีๆนิดนึงนะคะ มันอาจจะติดกุกกักกึกกักนู่นนั่นนี่นะหรืออาจจะติดเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการเกี่ยวกับทางเจ้าหน้าที่อะไรบางอย่างนะคะ บางคนก็อุ้ยติดเอกสารเรื่องแบบวีซ่ามั่ง ติดเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของแบบศุลกากรมั่งอะไรมั่งอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ดาวอาทิตย์ไปแล้วใช่ไหมคะ ดวงต่อมานะคะจะเป็นดาวพุธนะคะ ดาวพุธในครึ่งเดือนหลังนะคะเขาจะสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะคะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 7 พฤษภาแหละนะคะ คือย้ายตั้งแต่ต้นเดือนละ แล้วเขาก็จะสถิตอยู่ที่ราศีเมษภพปุตตะตรงนี้นะคะ ยาวไปจนกระทั่งถึงประมาณวันที่ 23 พฤษภาคมนะคะ การงานนะคะก็ยังคงบุกเบิกนะคะ วิ่งเต้นกับเรื่องของงานใหม่ๆอยู่นะคะ แฟนคุณนะคะก็อาจจะยังคงต้องสนใจหรือว่าดูแลเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานหรือว่าสัตว์เลี้ยงอยู่นะคะ หรือว่าบางคนช่วงนี้นะคะ แฟนคุณเนี่ยแหมเสน่ห์แรงเนอะอาจจะมีเด็กมาติดกิ๊กกิ๊กกักได้นะ ตามแอบสืบดีๆนะคะ อย่าทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่อันนี้เตือนไว้นะคะ ดาวเกตยังคงสถิตอยู่ที่นี่นะคะราศีสิงห์นะคะ ไปจนกระทั่งถึงวันที่ 23 พฤษภาคม แล้วก็จะย้ายเข้าสู่ ลัคนาขออภัยค่ะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในช่วงหลังวันที่ 23 เป็นต้นไปนะคะ การวางแผนเดินทางไกลอะไรต่างๆนะคะในช่วงหลังวันที่ 23 พฤษภาเนี่ยนะอาจจะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะใครที่เจ็บป่วยอยู่หรือสุขภาพร่างกายแบบ ไม่รู้จะป่วยเป็นอะไรกันแน่เนี่ยเผลอๆสัปดาห์สุดท้ายคุณอาจจะสับสนมากกว่าเดิมเนาะเหมือนอาจจะมีอาการอะไรบางอย่างที่เป็นมากขึ้นนะคะหรือว่าเป็นอาการที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโรคเดิมๆของคุณเลยก็เป็นได้นะคะช่วงนี้นะคะก่อนหรือว่าก่อนหน้าที่จะถึงไปปลายเดือนเนี่ยนะคะถ้าไปขอพรนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ใดๆที่ไหนก็ตามทีคุณอย่าบนเยอะนะต้องบอกแบบนี้อย่าไปบนบานเยอะนะคะให้คุณขอเอาเฉยๆนะคะไม่งั้นบางคนเนี่ยดาวเกตมาตำแหน่งแบบมรณะแบบนี้บางคนอาจจะมีเรื่องของการไปติดบนนะคะเหมือนไปบนอะไรไว้แล้วก็ลืมนะคะแล้วก็ทำให้ตัวเองป่วยหรือทำให้ตัวเองอ่ะมีปัญหาได้นะคะ ดาวต่อมานะคะดาวศุกร์ยังคงสถิตอยู่ที่ราศีมีนนะคะภพพันธุไปจนกระทั่งถึงประมาณต้นเดือนหน้านะคะ ก็ โชคลาภยังคงมีอยู่นะคะจนกระทั่งถึงปลายเดือนกันเลยทีเดียวถึงงวดวันที่1มิถุนายนอาจารย์มองว่าคุณก็น่าจะ ยังพอมีโชคมีลาภอะไรแบบนี้ได้อยู่นะคะอย่าลืมซื้อนะพวกเลขที่บ้านทะเบียนรถนะคะหรือว่าเลขที่ห้องที่เราพักอาศัยอยู่ด้วยนะคะก็เรียกว่าเปิดประตูดวงตัวเองไว้มีเกณฑ์โชคลาภนะคะ ต่อมานะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะดาวพฤหัสนะคะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนแล้วนะคะลัคนาธนูคะหลังจากนี้ไปชีวิตคุณจะเริ่มเดินหน้ามากขึ้นนะคะมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะผู้หลักผู้ใหญ่อะไรใดๆที่เขาเคยไม่ค่อยสนใจเราที่เขาเพิกเฉยเรานะชีวิตคุณหลังจากนี้นะคะจะได้รับการสนับสนุนจากเขามากขึ้นนะคะแม้ว่าอาจจะยังมาไม่ได้แบบว่าโอ้โหเต็มร้อยเต็มที่ซะทีเดียวนะแต่แน่นอนว่าพอจังหวะที่เขาย้ายมาที่ภพปัตตนิแบบนี้แล้วอ่ะมันจะดีขึ้นกว่าก่อนหน้านี้แน่นอนนะคะนอกจากนี้นะคะบางคนก็จะมีโอกาสเรื่องของความรักเรื่องของคู่ครองเข้ามาด้วยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเล็งรักเนาะก็เกณฑ์นี้มันส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเรื่องของความรักเข้ามาค่อนข้างชัดเจนนะคะ นอกจากนี้นะคะดาวพฤหัสเองอ่ะเขาก็ยังเป็นเจ้าเรือนภพพันธุของคุณด้วยนะคะพันธุปัตตนินะคะ ใครก็ตามที่มีแฟนอยู่แล้วหรือว่าแบบอุ้ยคุยกันมาแล้วคบกันมานานแล้วอะไรเงี้ยก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนสถานะขึ้นมานะคะบางคนนะคุยเป็นปีแล้วคบเป็นปีแล้วแต่งงานเลยดีไหมก็มีเกณฑ์ได้แต่งงานนะคะหลังจากนี้ไปนะเรียกว่าคือพฤหัสน่ะเขาจะสถิตอยู่ที่ราศีเนี้ยไปจนกระทั่งถึงประมาณ ปลายขออภัยค่ะประมาณสงกรานต์ปีหน้าเลยนะคะประมาณเมษายนปี69นะคะดังนั้นเรื่องของความรักก็มีโอกาสเรื่องของความก้าวหน้ามากขึ้นหรือว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์วางแผนแต่งงานนะคะในช่วงที่อาจารย์พูดถึงได้นะคะ ต่อมานะคะดาวเสาร์และดาวราหูเขาก็ย้ายไปประจำตำแหน่งประจำการที่ราศีของที่เขาจะเดินหน้าไปนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะในช่วงปลายเดือนนี้นะคะดาวเสาร์นะคะสถิตในภพพันธุนะคะดาวเสาร์เป็นเรื่องของการเงินนะคะการเงินเข้ามาสัมพันธ์พันธุและเข้ามาสัมพันธ์ปัตตนิด้วยนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ปีนี้นะคะ ปีนี้ไปยัน 2 ปีข้างหน้าเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคุณจะใช้จ่ายเงินทองไปกับเรื่องของภายในบ้านนะ หรือเรื่องของอสังหาเรื่องของครอบครัวจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ คุณอาจจะเครียดหน่อยแหละนะ เครียดแล้วก็สาเหตุของความเครียดก็จะเป็นเรื่องเงินนะคะ คืออยากจะรวย อยากจะสร้างฐานะ อยากจะมีความมั่นคงกว่านี้ อยากจะซื้อบ้านให้พ่อให้แม่นะคะ อยากจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่เราไม่ต้องดิ้นรน อยากจะปักหลัก หรือว่าอยากจะมีการแบบมีการสร้างฐานะที่มั่นคงกว่าเดิม ไม่อยากจะแบบย้ายไปย้ายมา หรือไม่อยากจะเช่าใครเขาอยู่แล้วนะคะอาจจะมีการคุยกับที่บ้านไหมนะคะ หาคนกู้ร่วมกัน หรืออาจจะมีการกู้ร่วมกันกับแฟนนะคะ เพื่อที่จะสร้างบ้านก็ได้นะคะ สุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวคงต้องดูแลมากหน่อยเสาเข้าภพพันธุแบบนี้นะคะ ใครที่มีคนเจ็บคนไข้อยู่ในบ้านนะคะ ก็ต้องดูแลใกล้ชิดนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินเหินโรคกระดูกโรคระบบประสาทนะคะ กระดูกทับเส้นอะไรพวกนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ดาวราหูว่ากันไปแล้วนะคะราหูย้ายเข้ามาที่ภพ สหัชชะนะคะ ราศีกุมนะคะ มีคุณภาพเป็นเกษตรนะคะ เป็นอย่างนี้ต่อไปอีก 2 ปีก็คือ 68 69 นะคะ เต็มเต็มปีนะคะ ดังนั้นคุณจะเดินทางบ่อยนะคะ อย่างที่บอกเดินทางบ่อย มีเพื่อนมีฝูงกลุ่มใหม่นะคะ แต่ใด ๆ ก็ดีนะคะ ให้ระวังไว้ด้วยว่าคนกลุ่มใหม่ๆ หน้าใหม่ ๆ ที่เข้ามาเนี่ย คือเขาก็ ไม่ได้ดี 100%นะคะ บางคนก็อาจจะมาแบบอุ้ยมาเป็นลักษณะแบบคนหัวไวๆหัวการค้าเลย หรือว่าบางคนก็อาจจะมาในลักษณะที่เรียกว่าจ้องจะเอาเปรียบเรา หรือว่าอยากจะมาโกงเราอะไรเราได้ อันนี้คุณต้องคัดเลือกดีๆก่อนที่คุณจะไปสนิทกับใครนะคะ เที่ยวบ่อยอะไรบ่อยมีทริปได้ตลอดทั้งปีจากปีนี้ยันปีหน้าเลยนะคะ แล้วก็หรือว่าบางคนก็อาจจะมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียต่างๆก็ได้นะ อาจารย์เห็นความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจออนไลน์นะคะ ถ้าคุณจะทำอะไรคุณก็รีบทำนะ เพราะว่าดาวพฤหัสเองนะเขาย้ายมาอยู่ตำแหน่งแบบเนี้ยมันเป็นตำแหน่งที่ให้คุณมากๆกับชาวลัคนาธนูนะคะมันแล้วเขาก็ตรีโกณก็ด้วยเขาเสริมกำลังกันดีเลยทีเดียวนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาธนูในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้channel แม่หมอ แล้วก็คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะว่าแม่นไม่แม่นอะไรใด ๆ จะขอบคุณมากนะคะ ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย